เธออีกคนหนึ่งไหนไหมวันนี้ฉันจะตัดผม
อะไรครูอะไร
โอ้ยครูอย่า
เธอ
ทานอีก
ตัดผมหนูนะ หนูไว้ตั้งนานน่ะ
ไป
เธอไม่อยากถักเปียไงต้องตัดเลยตัดสั้นเลย
เหม็น
อ้าวนักเรียน เข้าแถวดีๆสิ
อ้าวแล้ววันนี้มีแค่3 คนเองเหรอครับ
นี่ไงกำลังมานะเห็นไหม
อะไร
โอ้โหนักเรียนผมสยายมาเลย
อะไรคะครู
ผมสีด้วย
นี่ นักเรียนหญิงเขาให้ถักเปียไม่ใช่
เอ้ย
ครูครับเก
หรอ
ครูก็หนูรีบ
ลลี่ผมสี เกลลี่ผมสี
แล้วดูนี่นะไปย้อมสีมากันทำไม
เออ
โลเกลลี่
ก็มันใกล้จะปิดเทอมแล้วค่ะครู
ใช
มันใกล้จะปิดแต่มันยังไม่ปิด
่
เออ
เข้าใจไหม
ครู
เนี่ยเธอผิด
เนี่ย
อะไร
ระเบียบกันหมดเลย
แล้วครูเจาะหูมันผิดระเบียบโรงเรียนนะ
เธออย่ามาเฉไฉนายไหม แล้วดูเปียก็ไม่ถักมาการปล่อยสยายมาเลีย
โอ้ยครูก็หนูร บหนูรีบ
ตัดผมเธอออกเลยดีไหม
โอ้ ยครูอย่ามาตัดผมหนูนะ หนูไว้ตั้งนานน่ะ
ถ้าเธอไม่อยากถักเปียฉันจะตัดสั้นให้เลย
เออตัดไปเลยเหมือนหนูหินอ่ะ
เอาไหม
ตัดเลยค่ะ
ไม่เอา
เกลลี่
ยา
ครูอย่าตัดผม
ผมหนูไว้
ดู
หนู
มาตั้งหลายปี
ผมเธอนะยาวๆน่ะ
ไม
ครู่แต่หนูเปียผมหนูก็เพิ่งสระมาด้วย
แล้วทำไมไม่เปียมาให้เรียบร้อยทำไมเพิ่งมาเปียตอนนี้
ก็หนูรีบ
ใช่ค่ะหนู
ลงมาลงมาเลยลงมาเลยลงมาเ
โอ้ ยครู
เออ
ดี๋ยวนี้ลงมา
หนูด้วยเหรอ
ลงมา
โอ้
ครูให้ผมเอารถไปเก็บให้ไหม
ไม่ต้อง ดูนะทุกคนดูไว้เป็นตัวอย่างนะนี่เธออีกคนหนึ่งไหนไหมวันนี้ฉันจะตัดผม
อะไรครูอะไร
โอ้ยครูอย่า
เธอ
ทานอีก
ตัดผมหนูนะ หนูไว้ตั้งนานน่ะ
ไป
เธอไม่อยากถักเปียไงต้องตัดเลยตัดสั้นเลย
เหม็น
ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้
ครูขาแค่ครั้งแรกเองไม่เป็นไรหรอก
เธอไม่ต้องมาเข้าข้างเพื่อนเลยโปเต้
เพื่อนหนูจะเข้าข้าง
อืม
ถ้าพรุ่งนี้เขาไม่มัดมานะฉันจะตัดผมเธอแทนเอาไหม
มาตัดผมหนูด้วยไง
ครูยังย้อมสีผมเลย
ครูไม่เกี่ยวอะไรกับโปเต้
เออ
ไม่เกี่ยว
เลยนะ
พวกเธอต้องทำให้ถูกระเบียบถ้าเธอรับผิดชอบแทนเพื่อนนะถ้าพรุ่งนี้เพื่อนเธอไม่ถักเปียมาฉันจะตัดผมเธอโอเคไหม
ไม่เกี่ยวด้วยอ่ะ ค่ะค่ะค่ะแกก็ไปเวผมด้วย
เออรับผิดชอบแทนกันนะไปให้เรียบร้อย
อะไร
อะไรหอนทำไม
อะไรครูเดี๋ยวก็ไปแล้ว
ไปเร็วๆเร็วๆเข้าโรงเรียน อุ้ยลูกศิษย์ฉันแต่ละคนนี่ ไม่เคยได้ดั่งใจสักคนเลย